แล้วน้องเขาทำอะไรอะครับ
แม้เขาเป่าทำเป็ดน่ะ แต่ว่าเขายังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนลมน้อย เราก็เลยให้การบ้านเขาไปฝึกเป่ากระดาษเพิ่ม จะได้บริหารปอดอะ
ผมว่าถ้าเรื่องลมน้อยเนี่ยว่ายน้ำกับวิ่งเนี่ยช่วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเท่าที่ดูเนี่ยน้องเขาดูเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งถ้าเพิ่มตรงนี้ได้เนี่ยรับรองว่าน้องจะพัฒนาเร็วแน่นอน
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดมาพร้อมกับความมั่นใจเหมือนเธอนะ เอ่อ
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปหรอ
เปล่าครับคือรู้สึกเหมือนโดนด่าทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเปล่าเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นโอเคไหม
จริงๆผมก็รู้นะครับว่าบางทีความมั่นใจของผมอะมันก็มากเกินไปจนคนรอบข้างหมั่นไส้อะแล้วยิ่งต้องมาปรับตัวเพื่อนใหม่บางทีผมก็เกรงเหมือนกันทำตัวไม่ค่อยถูกรู้สึกเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยครับ
ไม่มีใครอยากให้คนอื่นเกลียดตัวเองหรอกนะ มันคงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งนั่นแหละ แต่เราเชื่อนะว่าความมั่นใจของเธออะจะช่วยเหลือวงได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอน
ครับ